วันนี้เมนูส้มตำถาดนะคะ กิน
เอาน้ำแข็งเยอะๆเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
ส้มตำถอดคอ
จะลงไปกินกัน
เซนเตอร์ของเรา จวดคำแรกนะคะ ใครจะกิน
เข้าโรงพยาบาล
จวดคำแรก จวดคำแรก อันนี้ต้มปลา
เนี่ย
เขาเรียกว่าเป็ด
ทำให้เด็กน่ากลัวไหนมันก็มากิน
เหรอ
เนี่ย
นี่อ่ะ กินไหมคนนี้
หรือมาฉายดิฉันนะ ฉันยิ่งไม่สวยอยู่แล้ว
พี่ไอมีสิว
เพราะพี่เริ่มจะเป็นตุ๊ดแล้วไง
ต้องพี่คุณกินนะ ถึงจะน่าอร่อย
ใช่
มวบ
พี่คุณกินนะ
ไอออมยิ่งอร่อยเลยมันกินเยอะ